สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝาก เป็นความฝันแม่หมุนเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่เนาะค่ะฝันเห็นแม่เหยี่ยมที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ พาไปสอนไปหาอยู่หากิน เพิ่นไปสอนจะได้อีหยัง มาพากันไปตามแม่หมุนได้เลยค่ะ
ไงบ่ปีใหม่อ่ะ ลูกเต้าก็สิส่งเงินให้ตัวปีใหม่เนาะ
<laughs> พ่อใหญ่อันย่อมสะอ่อนโอ้ย
ตอนเมียม่วน
สะอ่อนว่าเราเว้านั่นติ อืม
พี่น้องเอ้ยปีเก่าผ่านไปแล้ว ปีใหม่เข้ามาให้มีความสุขสุขผู้สุขคนเงินก็มีหลายๆไหลมาเทมาเงินไหลน่องทองไหลมาใส่กระเป๋าเด้อ มีทั้งเข้าในกระเป๋าให้มันตรงเด้อให้มันแน่นโจโก้ เอาเลขน้ำหมอรวยหมอตุ๋ยนี่ล่ะ คิวแน่บ่คิวแน่ก็ทำใจเอา อยากให้ถืออยากให้ถือ ถือแล้วก็สิเที่ยวไปกินเหล้าแดงน้ำแข็งลู่น้ำดอก บ่มาส่งก็สิตามไปกินดอก
เอางวดนี้ก็มาตามทางของ แม่ป้าหมุนเนาะ พี่น้อง FC เด้อนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่น ฝันดีอยู่งวดนี้เนาะน่าจะมีโชคอยู่ดอก
<laughs> ฝันขึ้นว่านนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าจักสิเป็นจังใดเกี่ยว ฝันแบบบ่จับใจดอกฝันลอยๆแต่ว่า งวดก่อนฝันเห็นพระหมอรวยตีให้ก็ถืออยู่ได้22น่ะพี่น้องได้ซื้อบ่
227เออ227ก็ดีเนาะเนาะ
227
มันเลยออก27ออก22งวดน่ะ
บาท
เอางวดนี้ ด่าฝันไหนงวดนี้
ฝันเห็นแม่ยายเหลี่ยม
เจเดียม
แม่ยายเหลี่ยมเพิ่นตายไปแต่นานมาแล้วล่ะฝันว่าเพิ่นไปสอนแล้วไปน้ำเพิ่นเพิ่นน่ะก้มหน้าตำตาสอนอยู่หั่นละแล้วไป ทางหลังเพิ่นเลยไปซ่องมันขู่เพิ่นเลยเห็นกบสามตัวเอ้าแม่ยายเจ้าคือสอนได้กบ กบมันพอได้กินอยู่เพิ่นจับเอาอยู่น้ำหัวหญ้าน้ำพุ่นน่ะน้ำพ่อจีเกียนี่ล่ะพี่น้องมันก็สอนทั้งก้มบ่เหลียวเบิ่งดอกกันผีหลอก
อืม เออ
นี่บ่เหลียวเบิ่งหน้าเฮาเนาะ
เออ
นี่ตั้งแต่เว้านำเฮาซื่อๆ ก็เลยว่าเจ้าคือได้แม่ยายก็คือบ่ได้แล้วสอนออกก่อนเพิ่นได้บัดนี้ ก็ไปจบไปจับได้สามตัวคือกันบัดนี้
เอา
จับได้คือแม่ยายเหลี่ยมล่ะสอนไปสอนมาก็พ่อสิได้น้ำจักมาแต่ไสบัดนี้น้ำ อื้อลืออื้อลือท่วมมา
เออ
แม่ยายเหลี่ยมบัดออกก่อนป้าเด้บัดนี้
อืม
เอาคือไปแล้วบัดนี้ย่านน้ำท่วมก็ไปน้ำเพิ่นคือกันแล้วบัดนี้ ท่วมป่าท่วมโคกไปมีตั้งแต่ถ้วยห้าง ซ้ำห้างซ้ำแตกไป
อืม ไปเลี้ยงผีให้เจ้าซะแล้ว
เออ
ไปเมืองผี
ไปเมืองผีเนาะ
เพิ่นย่างไปนี่ไว้ไว้เฮาย่างไปนี่ไปฆ่าถ้วยห้างฆ่าสังกะสีห้างเอ้าไม่ไงคือย่างหันแต่ว่าบ่เห็นฮอดส่วนบัดนี้ แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นงวดก่อนไปงุ้มหอยเลขก็ออก50เด้อพี่น้อง
อืม
ไปงุ้มหอยจูบนี่
คือฝันให้เพิ่นเด้อ
บัดนี้ไปหากบน้ำเพิ่นจักสิเป็นหยังซั่นล่ะพี่น้องก็ตีเอาเด้อ
อืม บ่ได้ออกอายุเพิ่นว่าปะจะจำอายุได้บ่
บ่
บ่ได้แล้วเนาะ
จำอายุเพิ่นบ่ได้มันโดนคักแล้ว
เอา ให้จำอายุบ่ได้เฮาก็ต้อง
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดเพิ่นมักสิ
เตียวความฝันเนาะ
ที่เอามองกบนี่บ่
เป็นเลข
ผมมาเป็นเลขบ่ป้า
กบพอปนแซ่บๆละสามตัว
เฮาตี
ป้าไปสอนน้ำเพิ่นก็ได้กบคือกันแต่ว่าน้ำเลยมาท่วมก่อนเลยนี่
อืม
ได้แล่นเข้าป่าน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ต่างคนต่างสามตัวตัวน่ะ
ข้อยก็ได้แล้วไม่ไงว่าซั่นวะ
ไม่เอา
เออไปจับเอามันหมูบอยู่ดีดีน้ำหัวหญ้าน้ำขี้ตมน่ะ
ป้าเนี่ยได้เนี่ยเอาวิ่งสอดเริ่มหรือจับหัวหญ้า
กำลังมันเอามือจับ
เอามือ
โอ้มึงจับบ่
มือจับเอา
เออ
จับแล้วก็มาใส่คุทั้งเมเหลี่ยมจักเพิ่นเอาหยังจับแล้วเห็นของเพิ่นอยู่ในคุ
บ้องเจ้าได้สอนเอาบ่หรือเจ้ามือจับหัวหญ้า
ที่แรกเอาหวิงไปนำแต่ว่าเทิงสอนแล้วเพิ่นเอามือไปจับเอาอยู่หัวหญ้า
โอ้ว่าซั่นเนาะ
มือจับเลย
มันทิกมองน้ำแม่มันทิกมองไหม
กบมันเป็น58
เอา <laughs> เก่านี่
งวดนั้นเห็นบ่มันอึ้งกับกบมัน
<laughs> ฝันเห็นอีปิงซั่นดอก ฝันเห็นอีปิงจับซั่นดอกมันเป็นหา
มันมีเด้ล่ะ
ให้เพิ่นตีเอาให้พี่น้องตีเอาผู้มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ
จับกบมันก็สิเป็นจังซี่เนาะ
เขาก็จับใส่
95 97เด้
ใน
93
58
คุใจหีดนี่ล่ะของแม่ใหญ่ก็อยู่ในคุ
เบิ่งอยู่กบกบกับขี้ข้างขาก
เขาก็
บ่
สอนเพิ่น
กบมันจำนวน3ตัว
เพิ่นสิตีเอาดอก
เก้าเจ็ด
เออสองคนคนละคนละ3 ตัว
ผู้เพิ่นพาไปสอนนั่นเพิ่นตายแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่างวดก่อนกับเพิ่นพาไปงุ้มหอยมันเพิ่นออก50
เดี๋ยวคนละ3ตัวเนาะ
เออ
เออ มันก็เป็น93มือจับกลมันก็
ป้า
กบเป็นเก้ามือสามตัวกับเก้า
อืมเออ
มันบ่ได้สอนเขาวิ่ง
สาม
ไอ้ 3ตัวเนี่ยก็
ดอก แต่ว่าเอามือจับเอาอยู่ทั้งไปสอนนั่นล่ะมันทั้งจับเอากบ
นี่เป็นหยังไงตามหลังมันจะเป็นอัน
มือก็เป็นหาไปสั่นกบ
953บ่
แต่ว่าไปสองคนนะผู้หนึงเป็นผีผู้หนึงเป็นคนมันสิไปตีเอาจังไดล่ะตีเอา
อืม 793เนาะมันตีซะแม่มันตีเฮา
มันมีเส้นมีโศก
593
อืม
ติดตามน้ำเพิ่นไปสั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ตี3 ตัวเด้อเนี่ย คนตายก็60
แม่ใหญ่นั่นล่ะแม่ใหญ่เฒ่าอยู่ข้างบ้านนั่นล่ะเพิ่นตายแล้วแต่ว่าโดนๆหนึ่งสิฝันเห็นเพิ่นเที่ยหนึ่ง
5937
เออ มาเบาแล้วเนาะที่เสาอยู่
เอานะ
สิหลายเนาะ
ฝันงวดก่อนนั่น
เอามันครบเลยเนาะ
ฝันว่าเพิ่นพาไปงุ้มหอยจูบ
ทำนี่ล่ะ
อืม อืม
หอยจูบ บัดนี้ก็คิ้วอยู่ไปออก50
เขาก็บ่ตีไปหลายเนาะไม่ตื่นเนาะบ่ได้มัก
เออให้เพิ่นตีเอาตีหลายมัน
เออ เขาก็ตีเก้ามือหาเลยนะเก้ากบ
หลาย อืม
กบก็คือเก้ามือหาจับกับเจ็ด สามตัวก็คือ93
เอาขึ้นเอาลงนี่
เออ
อืม
นะครับก็ตัดเป็น
ปีใหม่มาฮอดนี่ให้พี่น้อง FC มีเงินล้านเงินหมื่นเด้อให้นอนกอดทุกคืนห่อเงินแสนหมื่นล้านของเจ้าอย่าขาดเขินเด้อพี่น้องเด้อไหลมาเทมาได้ซื้อแล้วให้ถูกเด้อ
ครับผมเอาตัดได้ 95 97 93เนาะสามตัวจับให้หา93
สุผู้สุคน
793เนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมามักแบบมาเลยเลี่ยงเลี่ยงแต่เก่าเด้อนะครับอาจจะเลี่ยงเป็น395 397ก็ได้เนาะ ที่จริงขนาดจะเป็น
นอนอยู่ทงพี่ล่ะ
97ได้สิออกดีเนาะ97 95เนาะ
<coughs> ส่วนมาก 97ดอกดีดีเนาะ
อืมเพิ่นเอา
แม่นเนาะก็ลงให้แล้วเด้อนะครับ
แม่น
ถ้าเปิงใส่ตำรานำตำราจับกบ
ผู้ใดเห็นต่างจากแม่หมุนก็คอมเมนต์มาเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
หมอรวยกับแม่ตุ้ยก็ตีคร่าวๆประมาณนี้ล่ะ
กบกลัวมันหาแปดนี่ล่ะ
บ่ได้กบมันเก้ากอไก่แม่
กบมันเก่า
เออ
<laughs> นี่หอยตี
กออบกบ
เออกอไก่
กอ
บ่มันกอแอดแปดเด้อ
บ่มัน
กออบกบ
มันอยู่ใน
มันคนละอันนั้นมันคนละ
บ่มันสิคางคก
เราเบิ่งนำตำรา
คางคกกับกบ
โคกมันเป็นเจ็ด
คางคก
เราเบิ่งในตำราติ
เออฮะ93เลยนะ
ซื้อบางพี่น้องหาดวงไผสิ้นมันแต่ว่าผู้ฝันนี่อยากให้พี่น้องถือสุขุสุขคนนั่นล่ะ
อืม
เบิ่งคลิปหมอรวยล่ะให้โชคให้ลาภ
เสียดายตัวเฮาบ่จักอายุเพิ่นเนาะ
อายุตอนนั้นเท่าใดเนาะ70
เพิ่นได้
อายุไผอายุแม่ยายเหลี่ยมบ่
78 79
โอ้เพิ่นตายไปโดนแล้ว
ตายโดนแล้วเนาะ
มันโดน สั่นล่ะพี่น้องปีใหม่เนี่ยให้มีความสุขให้ถือหวยรวยเงิน ให้เก็บอย่าไข้อย่าป่วยให้รวยลูกเดียวเด้อพี่น้องเด้อฮักกันแพงกันไปนี่ล่ะเฮาอันถือก็ได้กินเหล้าแดงน้ำแข็งลูก
ในขามดิบแม่มาหยำบักดูมันบ่สุกแม่
โอ้ยมันใช่จานนั่งดี
ว่าอยู่
มันว่ามาหยำเนี่ยมันบ่สุกจักหน่อย
ว่าใส่บักบกว่างหั่น
ขัวใส่บักบกบักบกก็สุกข้าวเดียว
บกสุกบางอันนี้มันก็เป็นหยังอยู่
โอ้จะเป็นอายอยู่
แม่นแล้วเนาะบักบกมัน
โอ้รู้มาแม่นดอกต้องสุกกัน
เพิ่นจะสุกนำกันเอา
เฮ้ย
ได้บักขามสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
โฆษณาขายบักขามเอาโซ่ในกล่อง
แกะเปียกแล้วโลละ70 บาท แกะเปียกให้สะอาดเรียบร้อย
อืม
ที่ยังมีในก็ประมาณ50 กิโลยังไม่แกะ ถ้าจะสั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ได้อยู่
คือว่าสุกบ่
15 โล
เอาสุกอยู่ติ
เจ้าของเกี่ยวเท่าเจ้าของเกี่ยวเท่าแล้วยำบ่ได้
มามันก็แข็งคักเนาะ
แบบว่ามันพอล้นลวกนี่เนาะ
มันพอลวกๆเนาะ
เอาในมันไปขัวบ่
นอนบ่
พี่น้องอยากได้ในบักขามมาเอาเด้อพี่เด้อนวลมันก็ได้ในมันก็ได้กันมาฮอดมาถึงสิปั้นให้ดอกจักโล
เอาซื้อฟันนี่เนาะงวันนี้ก็ได้แม่หมุนฝันดีดีเนาะฝันเห็นแม่เลี้ยม
สาธุให้ถูกเด้อพี่น้องเด้อถูกทุกคนเด้อ
ค่ะ
ทั้งหมอรวยหมอ
ผู้เสียชีวิตไปแล้วเนาะพาไปสอน
ให้เงินไหลนอกไหลทองไหลมากกองทอด
คนตายเลยกบสามตัวเด้แม่หมุนไปจับอยู่หัวหญ้าก็ได้สามตัว
ค่ะ
ว่าน้ำขึ้นมาแต่ใส่บลูเนาะ
น้ำอื้อลืออื้อลือมาเพิ่นก็ไปนี่จากละบัดมันเหลี่ยม
เลียด
แล่นน้ำก้นเพิ่นไปเหยียบถ้วยห้างซ้ำห้างเอ้า
ไปเรื่อง
กูมาโกกพี่หลอกสิน้อหั่นนี่วะ
เมี่ยงผีมีแต่ของห้าง
เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องตีเลยตีคือหมอรวยบ่ก็แม่นตีเนาะ
ค่ะ
ไอ้บ่ตีบ่คือหมอรวยก็คอมเมนต์มาเนาะส่วนเฮาตี95 97 93เนาะจับซ้ำเป็นตัว593 793เนาะ
อืม
ขอให้โชคให้มานำแม่หมูในวันนี้เฮงปังนำด้วยสวัสดีครับ
สุขพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาจ้อยว่า
ค่ะ
บ่